สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Oppo Reno สิบสี่ Pro ห้า จี นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแอมเขารีวิว Reno สิบสี่ เอฟ กับ Reno สิบสี่ ห้า จี ไปแล้ว วันนี้มาถึงตาของรุ่นท็อปของ Reno Series กันบ้างนะครับ อย่างตัว Reno สิบสี่ Pro ห้า จี กับค่าตัวเนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หลายๆคนก็บอก โอ้โหทำไมราคามันดูห่างจากตัว Reno สิบสี่ เยอะจังเลยนะครับ วันนี้อันดับแรกก่อนจะไปรีวิวกันเนี่ย เรามาคุยกันเรื่องราคาก่อนดีกว่านะครับสำหรับ Reno สิบสี่ Pro ห้า จี เนี่ย ถ้าเกิดว่าให้เทียบในตัวของตัว segment ของเขาเองเนี่ยนะครับ คือ Oppo เนี่ยเขาจะมี A Series เป็น Entry Level นะครับ Mid Range เนี่ยเป็น Reno แล้วก็ตัวเรือธงก็คือเป็น Find Series ใช่ไหมอย่างตัวล่าสุดก็คือ Find เอ็กซ์ แปด นะครับ Reno สิบสี่ Pro เนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง Reno แล้วก็ Find Series นะครับ ตัวนี้ Oppo เองมองว่าเป็นมือถือระดับ Entry Flagship ของเขาก็คือเป็นเรือธงตัวเริ่มต้น ด้วยความที่สเปคเอยอะไรเอยไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหรือจะเป็นตัวชิปประมวลผลเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้สเปคแบบจัดเต็มมานะครับเขาก็เลยมองว่ามันเป็น entry flagship นะครับทีนี้ประเด็นปัญหาของมันสำหรับผมที่ทุกคนมองว่าราคาค่อนข้างสูงคือมันดันเป็น Reno Series นะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามองในมุมกลับกันนะครับว่าถ้าเครื่องนี้ติดชื่อรุ่นว่าเป็น Find เอ็กซ์ แปด Lite สมมุติว่ามันมีชื่อรุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะรู้สึกโอเคกว่าไหมกับค่าตัว สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่แบบได้มือถือเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านทุกตัวนะครับกล้องหลัก Ultra Wide กล้อง tele ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน มี auto focus ทั้งหมดเลยนะครับชิปเซ็ตก็อยู่ในระดับที่ performance สูงในระดับที่เล่น Genshin Impact หกสิบ เฟรมได้ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเรามองมือถือ segment เนี้ยในท้องตลาดนะครับมันก็จะมีถ้าเกิดจะต้องไปเทียบจริงๆนะ Reno สิบสี่ Pro มันจะเทียบกับ Galaxy S ที่เป็นตัว เอฟ อี นะครับหรือจะเป็น Vivo เอ็กซ์ สองร้อย เอฟ อี จะประมาณนี้นะถ้าเกิดสังเกตดีราคาเขาจะเปิดมาเท่าๆกันหมดเลยมันคือตัวก่อนเรือธงนะครับมันคือ mid range ตัวท็อปแล้วก็เป็นเรือธงตัวเริ่มต้นประมาณนี้สำหรับตัว Reno สิบสี่ Pro เพราะฉะนั้นกับราคาสำหรับผมมองว่าก็สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้รับมานะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มรีวิวกันทีละส่วนเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มรีวิวที่ส่วนที่เป็นจุดเด่นหลักของเขาก่อนเลยก็คือเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ Oppo ที่เป็น Reno Series เนี่ยจะเก่งในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait นะครับคือเขาบอกว่าเขาเป็น เอ ไอ Portrait Expert ก็คือเน้นการถ่ายคนเป็นหลักนะครับรุ่นนี้ก็มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ออกแบบมาสำหรับถ่ายคนได้ดีนะครับเราจะเริ่มที่ตัวกล้องหน้าก่อนดีกว่านะครับกล้องหน้าของรุ่นนี้เนี่ยให้ความละเอียดสูงเลยนะ ห้าสิบล้านพิกเซลแล้วก็มีตัว Auto Focus มาให้ด้วยนะครับ Skin Tone ถ้าถ่ายด้วยตัว Reno สิบสี่ Pro ห้า จี เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนถ่ายแล้วถูกใจนะถ่ายผู้หญิงออกมาเนี่ยมันจะมีการปรับแต่งใบหน้าด้วยตัว เอ ไอ นะครับแต่ว่าปรับออกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ปรับมาจนแบบหน้าคมเวอร์จนเกินไปนะผมคิดว่า Oppo ในเฟิร์มแวร์ตัวหลังๆโดยเฉพาะ ColorOS เวอร์ชันหลังๆเนี่ยอย่างตัวนี้ก็เป็น ColorOS สิบห้า เลยนะครับจูน skin tone มาได้ค่อนข้างดีผิวมันจะมีความอมชมพูหน่อยๆแล้วภาพอ่ะมันจะมีความโทนแบบนุ่มๆนวลๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนถ่ายเซลฟี่รุ่นนี้น่าจะชื่นชอบนะครับส่วนตัวกล้องหลังเองนะครับกล้องหลังเนี่ยที่ได้บอกไปเนาะว่าเขาให้กล้องหลังสเปคเท่ากันหมดเลยคือกล้อง ห้าสิบ ล้านเท่ากันในทุกเลนส์นะครับมันมีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวนะจะมีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็มี Auto Focus ด้วย มี Ultra Wide ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับ มี Auto Focus ด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวเลนส์ tele นะครับ tele ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับถ่าย Portrait โดยเฉพาะ ระยะมันอยู่ที่ สามจุดห้า เท่านะครับ ความละเอียดก็ ห้าสิบ ล้านเช่นเดียวกัน มี Auto Focus มีกันสั่น โอ เอส มาให้นะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Flash ซึ่ง เอ ไอ Flash ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับใน Reno สิบสี่ ห้าจี นะครับ คือมันจะเป็นแฟลชที่สว่างที่สุดในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน ซึ่งผมลอง test มาแล้ว แฟลชรุ่นไหนก็ไม่สว่างเท่ากับ Reno สิบสี่ Pro ห้าจี แล้วก็ Reno สิบสี่ ห้าจี นะครับ คือเขาจะมีแฟลชทั้งหมด สาม ดวงด้วยกัน หลักการทำงานคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยถ่ายในสถานการณ์ปกติใช้เลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide เนี่ยก็จะถ่ายมันจะมีแฟลชสองตัวนะครับ ใช้แฟลชข้างล่างเนี่ยมันจะทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเลนส์ tele นะครับ ถ่ายระยะ สามจุดห้า เท่าเนี่ยแฟลชที่ทำงานจะเป็นแฟลชอีกตัวหนึ่งตัวที่สาม ตัวนี้จะมีระยะการทำการที่ไกลมากขึ้นนะครับ มันไกลพอที่จะถ้าเทียบระยะก็ประมาณ แปดสิบห้า มิลลิเมตรเนี่ย มันสามารถที่จะสาดแฟลชไปจนถึงได้ เราสามารถที่จะเปิดระยะ สามจุดห้า เท่านะครับ แล้วยิงแฟลชแบบทรงวัยรุ่น Gen Z ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วแฟลชเนี่ย ตอนแรกเองนะครับ ผมได้ยินว่า เอ้ย Reno จะเน้นแฟลช ผมรู้สึกว่า โอ้โห ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีคนใช้แฟลชถ่ายรูปอีกเหรอ ถ้าไม่นับแบบว่าถ่ายรูปแบบ feel วัยรุ่น Gen Z ที่แบบสาดแฟลชจ้าๆ ใช่ไหมครับ พอได้ลองใช้งานจริง เฮ้ย แฟลชมันใช้งานได้จริงนะครับ เหตุผลที่เราไม่ใช้แฟลชในการถ่ายมือถือเนี่ย เพราะว่าในความรู้สึกของผมเองนะ ผมรู้สึกว่าแฟลชของกล้องโทรศัพท์มือถือพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ย กลายเป็นว่ามันสว่างจริงนะครับ แต่ว่า skin tone เอยหน้าอย่างเงี้ยหน้าวอกมาแล้วนะครับ แต่พอเป็นแฟลชใน Reno สิบสี่ Pro ห้าจี เนี่ย ผมว่ามันก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเป็น เอ ไอ Flash ไง แฟลชยิงเสร็จปุ๊บ เพิ่มความสว่างให้ภาพโดยรวมก็จริง แต่ว่าสีต่างๆ เรื่องของ white balance ไม่เพี้ยนนะครับ เอ ไอ ปรับแต่งให้ เรื่องของใบหน้าเอง เอ ไอ จัดการให้หมดเลย หน้าแบบมันๆมีเหงื่อ คนนี้ก็ clean ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะในการถ่ายภาพตอนกลางคืน หรืออยากจะถ่ายภาพแบบชิคๆตามเทรนด์นะครับ สาดแฟลชแบบวัยรุ่น Gen Z ตัวนี้ผมว่าสาดแฟลชได้มันที่สุดแล้วนะครับ ถ่ายภาพคนสบายหายห่วงนะครับ มีโหมดต่างๆให้ใช้งานมากมายนะครับ ตัว Portrait เองนะครับ มีทั้งพวก bokeh flare ต่างๆ นี่มีให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของ skin tone กล้องหลังผมว่าก็ทำได้ดีนะครับ ถ่ายออกมามันจะนัวๆหน่อย สีผิวจะอมชมพูแบบแต่ว่ามันจะไม่ได้เวอร์จนเกินไปอ่ะ มันยังดูมีความเป็นธรรมชาติอยู่ ไม่คมจนเกินไป ถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์เพื่อนบ้านของเขานะครับ ส่วนกล้องนะครับในการใช้งานในโหมดอื่นๆ เช่นการถ่ายในชีวิตประจำวัน ถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ต้องชมก่อนเลยเรื่องของ interface ของตัวเมนูกล้องการใช้งานมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ เปิดมาเนี่ยก็คือเป็นโหมด photo ระยะของเลนส์นะครับ มีตั้งแต่ถ่ายกว้าง ultra wide นะครับ ไปถึงการถ่ายซูมนะครับ ก็จะแบ่งระยะมาให้เป็นอย่างดีเลยนะไป สามจุดห้า ไป เจ็ด นะครับ จาก เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นระยะที่เป็นเริ่มเป็น digital zoom แล้ว ตัวนี้ก็ซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เท่านะครับ แต่ว่าระยะทำการจริงๆสำหรับผมนะ ผมว่าไม่เกิน ยี่สิบ เท่าถ่ายพอหวังผลได้ มากกว่านั้นเนี่ยต้องทำใจกับการเป็น digital zoom ของเขาแล้วนะครับ คือถ้าอยากจะได้ซูมที่มันดีกว่านี้ อันนี้ต้องขยับไปเป็นตัว ไฟ เอ็กซ์ แปด แล้ว แต่ว่าตัวนี้ถามผมก็ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันโอเคนะครับ ระยะประมาณ ยี่สิบ เท่าเนี่ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไปมินิคอนเสิร์ตหรือว่าไปงานแบบแฟนมีตเล็กๆ เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน แล้วก็ตัวโหมดกล้องของเขาเองเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากโหมดปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตัวโหมดพิเศษนะครับที่ใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ เช่นตัว Stage Mode นะครับนี่ถ่ายคอนเสิร์ตดีมากๆ มันจะจัดการพวกแสงฉากหลังที่มันแบบทำให้ภาพมันผิดเพี้ยนเนี่ยมันแก้ให้ได้เลย แล้วก็หรือบางทีเราไปถ่ายงานแล้วมันแบบเจอฉากหลังเป็นจอ แอล อี ดี อย่างเงี้ยเปิดตัว Stage Mode นี่ช่วยได้เยอะนะครับ หรือจะเป็นโหมด Silhouette นะครับบางทีไปทะเลพระอาทิตย์ตกดินอยากจะถ่าย Silhouette สวยๆ กล้องมือถือเนี่ยมันจะชอบเปิด เอช ดี อาร์ แล้วมันก็จะขุดทุกอย่างออกมาใส่ Silhouette ไม่ได้แต่ว่า Reno สิบสี่ Pro ห้า จี มันมีโหมดนี้นะครับ เปิด Silhouette มาปุ๊บ สามารถถ่ายภาพแบบ art art ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นอีก เช่นโหมดพลุไฟต่างๆ ก็ใครที่ซื้อมาแล้วก็ไปลองใช้งานกันดูได้นะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ Reno สิบสี่ Pro ห้า จี เนี่ย ผมว่าเรื่องวิดีโอเนี่ยเขาก็ถือว่า ให้มาแบบไม่กักนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังได้วิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทั้งคู่ และเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแบบ เอช ดี อาร์ อีกด้วยนะครับ เลือกเปิดปิดเอาได้เลย ก็ถือว่าเรื่องการถ่ายวิดีโอไม่ใช่ปัญหานะครับ จริงๆ เรื่องของตัวกล้องเอง สเปคกล้อง รวมถึงการใช้งานกล้องในภาพรวมฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย ผมว่ามันเทียบชั้นพวกเรือธงได้เลยนะสำหรับตัว Reno สิบสี่ Pro ห้า จี ครับ มาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องหน้าจอแล้วก็ดีไซน์ไปพร้อมกันเลยนะครับ เรื่องของตัวหน้าจอเองรุ่นนี้ก็ให้จอขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ หกจุดแปดสาม นิ้วนี่มันก็อยู่ในระดับที่พวกจอพวกมือถือเรือธงเขาใช้กันนะครับ ก็เรียกว่าเต็มตานะ ความละเอียดหน้าจอคือ Full เอช ดี Plus นะครับ อัตรา refresh หน้าจอรุ่นนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ปรับได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเป็น หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้สามารถปรับได้ แล้วก็เรื่องความสว่างหน้าจอในโหมด High Brightness นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit ผมลอง test และแดดจ้าๆ ตัวนี้สู้แสงได้อยู่นะครับ แล้วก็หน้าจอรองรับพวก เอช ดี อาร์ อยู่แล้ว ก็ใช้งานดูคอนเทนต์ต่างๆได้ดีเลย แล้วจอเป็นจอ AMOLED เนี่ย สีค่อนข้างที่จะสดมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความบันเทิง เรื่องของการใช้งานหน้าจอผมว่าโอเค และที่สำคัญคือจอรุ่นนี้ มันเป็นจอแบบแฟลตนะครับ ก็หลายๆคนที่อาจจะซื้อมาแล้วชอบเล่นเกมด้วย อาจจะชอบจอแบบนี้ เพราะว่าจอแฟลตเนี่ยโอกาสที่ลั่นมันจะน้อยกว่า แล้วก็เวลาติดฟิล์มอะไรพวกนี้มันติดฟิล์มได้ง่ายกว่านะครับ คือตัวฟิล์มจริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องติดให้มันมิดขอบจอก็ได้นะ อาจจะเป็นฟิล์มแบบปกติก็ได้ เพราะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยนะครับจอเป็นแฟลตก็จริงแต่ว่าบริเวณมุมเนี่ยเขาจะมีการใส่ลูกเล่นเล็กน้อยมันจะดูโค้งๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ เรื่องของการตอบสนองหน้าจอเองผมคิดว่าก็ทำได้ดีอยู่แล้ว ก็ทัชสกรีนลื่นไหลนะครับ ทีนี้มาต่อที่การดีไซน์กันบ้างนะครับ เรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมอันดับแรกที่ผมประทับใจเลยนะคือหนึ่งความบางนะครับ ตัวเครื่องมันไม่ได้หนาเลย แล้วก็น้ำหนักมันเนี่ยนะครับสองร้อยกรัม สองร้อยหนึ่ง กรัม ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ ตัวเลขประมาณนี้สองร้อยหนึ่ง กรัม คิดว่าโอเคมากๆนะ กับงานประกอบกับวัสดุตัวเครื่อง ถ้าจับเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า คือถ้าเราจับ Reno สิบสี่ ห้า จี แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงานมันค่อนข้างโอเค ผมว่าจับตัวนี้มันแอบให้ความรู้สึกที่เหมือนเหมือนงานมันดูดีกว่าขึ้นมาอีกอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของวัสดุอะไรพวกนี้ดูดี แล้วก็เรื่องของการเก็บงานต่างๆทำได้เนียบมากๆนะครับ ก็สมกับราคาค่าตัวของเขานั่นแหละ โมดูลกล้องเองนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ย มันนูนออกมาไม่เยอะนะ ถือว่าอันนี้โอเคนะครับ เขาจะไปนูนบริเวณตรงตรงตรงนี้แทนตรงตัวกล้องแทนนะครับ ส่วนโมดูลก็นูนขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็มีเคสมาให้ในกล่องด้วย ใส่เคสปุ๊บปกป้องได้หมดเลยนะครับ ก็ตัวกล้องเองก็จะไม่โดนกับตัวพื้นโดยตรงเวลาที่เราวางเครื่องแบบนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดก็จะมีปุ่ม power ปุ่มปรับเสียงอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ด้านบนเนี่ยมี ไอ อาร์ Buster ให้ด้วยนะ ใช้สำหรับเป็นควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะครับ ลำโพงมีด้านล่างหนึ่งตัว ข้างบนหนึ่งตัว พอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC แล้วก็ซิมการ์ดรองรับ สอง ซิมการ์ดแบบ Nano SIM นะครับ ไม่รองรับการเพิ่มความจุด้วยตัว Micro เอส ดี card นะ ในส่วนของตัวสีสันนะครับ มีทั้งหมด สอง สีก็คือตัว Titanium Grey นะครับ ก็คือตัวสีที่เรามารีวิวนี้นะครับ ก็จะดูเรียบๆหน่อย ดูแลรักษาไม่ยากนะครับ ตัวฝาหลังมันเป็นแบบ matte เนาะ กับอีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวที่มีลวดลายปากกัดนะครับ นี่แล้วแต่ชอบเลย ส่วนตัวผมคิดว่าสีนี้ก็ดูเคร่งขรึมไปอีกแบบหนึ่งดีนะครับ มาต่อกันที่ประสิทธิภาพกันบ้างนะครับสำหรับชิปเซตของ Reno สิบสี่ Pro ห้า จี เนี่ยเขามาพร้อมกับชิป Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์ นะครับ แปดสี่ห้าศูนย์ ของ Dimensity เนี่ยก็คือซีรีส์ท็อปที่สุดนะครับของในซีรีส์ แปดพัน แล้วตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของซีรีส์ แปดพัน นะครับ MediaTek เนี่ยจะวาง tier ของชิปเซตของเขาตามตัวเลขนะครับ เรือธงเราทราบกันดีเป็น Dimensity Series เก้า นะครับ อย่างล่าสุดก็จะมีซีรีส์ เก้า เก้าพันสี่ร้อย อี ที่เป็นตัวเรือธงลดสเปค ส่วนตัวนี้ Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์ เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะถือว่าเป็นชิปเซตระดับพรีเมียมสมาร์ทโฟน MediaTek เขาวางซีรีส์ไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เองในเรื่องของความแรงนะครับ ผม test ด้วยตัว Geekbench นะครับ Single Core เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า คะแนน แล้วก็ Multi Core เนี่ย หกพันสี่ร้อยสิบ คะแนน ถ้าเปรียบเทียบกับชิปเซตของทางฝั่ง Qualcomm นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงกว่า Snapdragon ที่เป็นซีรีส์ เจ็ด ตัวท็อปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเทียบชั้นพอจะสู้กับซีรีส์ แปด เอส ได้นะครับ ที่เป็นตัวรองลงมา ในเรื่องของความแรงการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้มันให้แรม สิบสอง กิกมา แต่ว่าเรื่องของ ROM เนี่ย ROM เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แต่ว่าเรื่องของ ROM มีข้อสังเกตเล็กน้อยตัวนี้เป็น ยู เอฟ เอส แบบ สามจุดหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของความแรงผมลองทดสอบเล่นเกมดูแล้วนะครับ ผมโหลด อาร์ โอ วี มานะครับ โหลด Genshin Impact มา แล้วก็โหลด พับ จี Mobile มานะครับ สามเกมนี้ปรับสุด หกสิบ เฟรม เล่นได้ลื่นไหลมากๆนะครับ ก็ถือว่าชิปเซตที่เขาให้มาเนี่ย นอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปโอเคแล้วเนี่ย การเล่นเกมผมว่ามันก็ทำได้ดีมากๆด้วย แล้วก็เรื่องของความร้อนเองนะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งของ Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์ เนี่ย ผมว่ามันจัดการความร้อนได้ดีกว่า Dimensity Series เก้า ที่เป็นรหัส E นะครับ ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อน ตัวนี้ผมว่าเล่นเกมต่อเนื่องนานๆเนี่ยให้ความเสถียรมากกว่านะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นมือถือระดับพรีเมียมสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็น Entry Level Flagship ที่ผมว่ามันใช้งานโดยรวมได้โอเคมากๆในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับ Oppo Reno สิบสี่ Pro ห้า จี เนี่ยมาพร้อมกับ ColorOS เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ซึ่ง ColorOS เองเนี่ยจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ผมจากที่ได้ใช้งานมาในหลายๆรุ่นของเขานะครับ คือเรื่องของการใช้งานที่มันใช้งานได้ง่ายนะครับ ยู ไอ มันค่อนข้างที่จะมีความเป็น user friendly สูงนะครับ ก็คือหน้าหน้าตาของมันเนี่ยนะครับ เปิดมามันจะไม่มีความซับซ้อนอะไรเลย โหลดแอปมาเนี่ยมันก็จะมาแปะที่หน้า home หมด แม้จะมี drawer ขึ้นมาก็ก็สามารถเลื่อนเลื่อนใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ให้มานะครับในการใช้งานเองเนี่ย เอ ไอ ของเขาเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็จะมี เอ ไอ ที่ Oppo พัฒนาขึ้นมาเอง เช่นตัวแปลภาษาต่างๆ ตัวสรุปการจดโน้ตอะไรพวกนี้มีมาให้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของตัว Gemini เองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งาน Gemini ได้ ใช้งาน Circle to Search ได้ แล้วก็ Gemini Live ที่เป็นการใช้งานแบบเปิดกล้องนะครับ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยเห็นภาพอย่างที่เราเห็น แล้วก็ถามถามคำถามเขา เช่น เราอาจจะเปิดตู้เย็นมานะครับ แล้วก็ถาม Gemini ว่าเราอยากทำเมนูนี้ดูให้หน่อยว่าตู้เย็นที่เรามีอุปกรณ์ในนี้ มีเครื่องปรุงในนี้สามารถใช้ทำอาหารที่เราอยากทำได้หรือเปล่า หรือให้เขาคิดเมนูต่างๆให้อะไรพวกนี้สามารถทำได้นะครับ ก็มีให้ใช้งานเหมือนกัน ก็โดยรวมผมถือว่าการใช้งานภาพรวมไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ยู ไอ เข้าใจง่าย แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ Feature มีมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ Reno สิบสี่ Pro ห้า จี เนี่ยมันเป็นมือถือที่ผมว่ามันก็ ไม่ได้หนามากนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยให้มาความจุค่อนข้างสูงนะ หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นเป็นเป็นแบตเตอรี่แบบซิลิคอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ยุคใหม่ของแบตเตอรี่ในพวกมือถือ Android ฝั่งทางจีนนะครับ ก็ข้อดีคือขนาดแบตเล็กลง แต่ว่าประจุเนี่ยให้มาเยอะเท่าเดิมนะครับ ผนวกกับการรองรับระบบชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้ก็รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC นะครับ แบตมันเนี่ยโดยรวมนะผมลองใช้งานมา คือเครื่องนี้ถ้าพูดกันตรงๆผมถือนานนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานเป็นเครื่องหลักหรือเครื่องรอง แต่ว่ามีหยิบมาสลับใช้งานบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นแบบใช้อ่านอีเมล เล่นเกมเนี่ยตอนอันนี้ก็เอามาเล่นเกมค่อนข้างเล่นเกมค่อนข้างเยอะนะครับ มีถ่ายรูปบ้างเล็กน้อย ผมว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานหนักๆจริงๆหนึ่งวันผมว่ามันพอลากได้ แต่ถ้าเกิดแบบว่าโอ้โหไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแบบใช้งานปกติทั่วไปเลยผมว่ากลับถึงบ้านนะแบตเกิน ห้าสิบ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ อาจจะแบบว่าเดินทางเล่นโซเชียลหรือว่าดูวิดีโอระหว่างเดินทางอยู่ออฟฟิศก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์อะไรนั่งทำงานอะไรพวกนี้ผมว่ากลับบ้านก็แบตเหลือๆนะครับ แต่ถ้าเป็น heavy user ใช้งานเยอะหน่อยเล่นเกมเยอะหน่อยผมว่าหนึ่งวันพอลากได้อยู่ แต่ยังไงก็ตามเขารองรับระบบชาร์จเร็วนะครับ แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC เนี่ยมันเสียบสายชาร์จแป๊บเดียวก็แบตเต็มแล้วนะครับ ใช้เวลาชาร์จศูนย์ถึงร้อยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะถือว่าเร็วมากๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงผมว่าแบตมันก็ได้มาเยอะมากๆแล้วครับ เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย ก็ถือว่าโดยรวมเรื่องของตัวแบตเตอรี่เรื่องของการชาร์จไฟเองไม่นี่นะเป็นห่วงสำหรับตัว Reno สิบสี่ Pro ห้า จี ครับสำหรับภาพรวมของ Oppo Reno สิบสี่ Pro ห้า จี นะครับ กับค่าตัว สองหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยถ้าเรามองว่าเขาเป็นเรือธงตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าผมว่ามันก็ตั้งราคามาสมเหตุสมผลนะกับอะไรที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านในทุกตัวนะครับแล้วก็กล้องทุกตัวมันมี auto focus หมดเลยเรื่องของฟีเจอร์ลูกเล่นการถ่ายภาพก็ให้มาจัดเต็มนะครับมีทั้ง เอ ไอ Flash มามีทั้ง เอ ไอ ช่วยในการแต่งภาพหรือแม้แต่จะเป็นการแต่งภาพหลังจากถ่ายไปแล้วเนี่ยเขาก็มี เอ ไอ ให้ใช้งานเยอะแยะมากมายนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวชิปประมวลผลเองนะครับ Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ชิปตัวเรือธงแต่ก็แรงพอจะเล่นเกมตอนนี้ได้ปรับสุดแบบ หกสิบ เฟรมเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วข้อดีกว่าพวกซีรีส์เก้าบางตัวก็คือในเรื่องของความร้อนมาจัดการความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็จัดการพลังงานได้ดีกว่าด้วยนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของหน้าจอเองก็อยู่ในระดับที่เราเห็นได้ในเรือธงหลายๆรุ่นนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ให้ทุกอย่างครบๆแต่ว่ายังไม่อยากจ่ายแพงในระดับราคา สามหมื่น บาทตัวนี้มันก็มีช่องว่างให้อยู่ประมาณเกือบ ห้าพัน บาทเลยนะเมื่อเทียบกับพวกมือถือเรือธงในยุคปัจจุบันนะครับใครสนใจเอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง ก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว Reno สิบสี่ Pro ห้า จี เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับมือถือรุ่นนี้คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ